สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับผมKARN K Channel ครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมบักสล็อตอีกแล้วพี่น้องกับเกมคลีโอพัตราพี่น้อง บักสล็อต PG ครับผม วันนี้มาอยู่กันทุน 3,000 บาทครับผม ลองกันหน่อยลองกันหน่อยเจอกัน bet หนักๆหน่อยครับผม <laughs> มาดูกันวันนี้บวกเท่าไหร่พี่น้องบวกเท่าไหร่ จัดไปครับผมมาดูกันเรื่อยๆครับผม เจอกันกับบักสล็อตบักสล็อต slot machine ไม่ใช่ <laughs> slot machine อะไรครับเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย <laughs> จัดไปครับผม bet 100 บาทเบาๆพี่น้อง <laughs> จะไปใส่ bet หนักครับผม เราจะหูแตก <laughs> ไปลุยครับผมสวยอย่างนี้สวยครับผม ช็อตยาวๆช็อตนี้ครับผม สวยครับผมยาวไปครับผมยาวไป มา สวยเลยครับผมแบบนี้3ไม้รู้เรื่องครับผมสวยครับผมแบบนี้ เอายาวไปครับผมยาวๆครับผมแบบนี้ พอเลยครับผมแบบนี้ <laughs> 3,060 บาทครับผมอย่างนี้พอเลยครับผม พอกันดีกว่าพี่น้อง <laughs> พอครับผมเล่นให้ดูแค่นี้แหละวันนี้ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย